สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอล ที่บิ๊กจอร์สให้หน้า YouTube ไปเมื่อคืนนะครับ นี่ครับเลวันเต้ครับ พบแอตมาดริดนะครับบิ๊กจอร์สให้กดสูงแรกไป 0.75 นะครับตบที่ 1-1 นะครับกินเต็มนะครับคู่นี้ ส่วนอีกบินหนึ่งนะครับที่บิ๊กจอร์สให้หน้า Facebook บิ๊กจอร์สนะครับ นี่ครับ โกเทนเบิร์กสูงแรก 1 ลูกนะครับ โกเทนเบิร์กนะครับนี่ครับบอลสวีเดน สูงแรก 1 ลูกนะครับจบที่ 1 เม็ดนะครับจบที่ 1-0 ยกไปนะครับคู่นี้น่าเสียดายนะครับ ส่วนวันนี้นะครับมีบอลเด็ดๆ1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์จจะแนะนำนี่ครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ คู่ระหว่างนี่ครับเปเอชเชปารีสแซงแชงแมงนะครับ พบลิวครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 2นะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์จกันนะครับว่าทำไมถึงเลือกคู่นี้นะครับ เอาเป็นเจ้าบ้างก่อนนะครับปารีสแซงแชงแมงนะครับ10 นัดหลังสุดนะครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ มีสูงแรกทั้งหมด 8 เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับลิวนะครับ เรามาดูกันนะครับ10 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ครับมีสูงแรกทั้งหมด 7 เกมครับมี3 เกม 3 เกมนะครับที่เสมอ 0-0 นะครับ คู่นี้นะครับฟันธงครับบิ๊กจอร์จเลือกกด สูงแรกในราคา 1 ลูกนะครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ และตอนนี้นะครับ บิ๊กจอร์จขอแนะนำเว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นหน่อยครับ ยูฟ่าโมฟันครับ นี่ครับ เพราะอะไรครับเพราะเขามี ราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นถึง 2-3% นะครับราคาน้ำต้องขออภัยครับวันนี้ลิ้นจะพันกันหน่อยนะครับ ราคาน้ำแพงกว่าเว็บอื่น 2-3% นะครับลองสังเกตดูนะครับ ราคาน้ำและอีกเว็บหนึ่งนะครับที่บิ๊กจอร์จกดบาคาร่าทุกวันนะครับต้องนี่เลยครับ AMB ครับ นี่คาสิโนและสด ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนเกมสล็อต เกมไพ่ หวยรัฐบาลหวยปิงปองโป๊กเกอร์มีหมดครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ และ2เว็บนี้มีโปรนะครับฝากแรก150แถมฟรี50 บาทและโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ ฝากถอนชัวร์ 100% ครับเว็บนี้ และที่สำคัญนะครับนี่บิ๊กจอร์จขอแนะนำเว็บบิ๊กจอร์จนะครับขอแนะนำกลุ่มบิ๊กจอร์จกลุ่มของบิ๊กจอร์จนะครับขอไปด้วยครับ กลุ่มที่บิ๊กจอร์จกดบอลสดกันนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับกลุ่มกดบอลสดนำบาคาร่านำไฮโล หวยมีทุกอย่างครับในกลุ่มครับเข้ากลุ่มฟรีด้วยครับ คนไหนอยากเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์บิ๊กจอร์จมาครับไลน์บิ๊กจอร์จก็นี่ครับ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์จนะครับแอดมาครับเข้ากลุ่มฟรีครับต้องขออภัยครับลายมือสวยไปหน่อยครับ JOSS_88 นะครับไลน์บิ๊กจอร์จครับแอดมาเข้ากลุ่มฟรีครับสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับบิ๊กจอร์จด้วยนะครับสวัสดีครับ